สวัสดีพี่น้องที่ท่านครับผมได้จบการแสดงแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะได้ลงคลิปนะทุกคนทักทายทุกคนก่อนวันนี้ต้องกลับฉะเชิงเทราได้กลับไกลหน่อย คลิปบางส่วนก็จะลงแล้วก็รูปบางส่วนลงให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือคลิปจะไล่ให้ดูตอนเช้า
เดี๋ยว แล้วเมื่อกี้หนู
ไม่เป็นไร
โอ้โห ไม่ใช่เมื่อกี้ลำเลย
ช่วงนี้ Facebook มันด้วยก็ไม่ค่อยลงอะไรหรอกรูปก็ลงไปมันก็เหรียญไม่ค่อยขึ้นเพิ่งจะปรับระบบเสร็จ พี่ดูหนาใครเปล่า แล้วเหรอ พี่ที่มวยเจอไม่จะพาพี่ตาเจ็บเหรอ ออกไปนานแล้วเหรอ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมลงคลิปบางส่วนฉากลำดงคนผ่าดวงมาแล้ววันนี้ <laughs> ลำดงเป็นเจ้ามือที่ ใครเอาชนะไม่ได้นะแต่ว่าวันนี้ก็บิดการเล่นบีกนะครับบิดการเล่นบีกสนุกมาก นะครับ บิดการเล่นบีกเป็นคนผ่าดวงนะครับกลายเป็นว่าพระเอกวันนี้พระเอกลงมาจั่วแทนนะ สนุกดีนะครับโยลงไว้ให้ยาวยาวลงยาวให้ดูเลยไม่ใช่ ลงให้ยาวลงให้ดูเลย10 กว่านาทีนะครับเดี๋ยวจะออนละประมาณช่วงเนี่ยอีกแป๊บเดียวอีก3 นาทีนะครับ อีก3 นาทีจะออนแล้ว แล้วก็ รูปก็ทยอยลงหลังจากคลิปประมาณตี 1อ่ะ2เซตเซตพระเอกกับเซตนางเอกนะเซตพี่นุ่นส่วนรูปตอนนี้ผมจะลงน้อยลงเพราะว่ารอ Facebook มันปรับระบบกัน ช่วง2 วันที่แล้วไม่จ่ายเหรียญเลยนะช่วงที่เขามีข่าวกันอ่ะเหรียญไม่ออกเลย
ทำไมอะเรื่องอะไร
ไม่รูปใน Facebook อ่ะ
เราไม่ได้ผูกรายได้มัน
ลง รูปไป20,000 30,000ในเหรียญไม่ขึ้นเลยนะ รูปอ่ะมันเพิ่งจะมาปรับวันเนี้ย20,000 วิวจะได้แบบ 0.5 เพิ่งจะมาปรับจ่ายวันเนี้ย2 วันเนี่ยหลัง
20,000วิวได้กี่เท่าไหร่
มันโหตะกะมันใช้ไม่ได้เลย Facebook อ่ะ บางทีนะคนดูมากกว่า2 เท่าคนกดไลค์มากกว่าจะได้เหรียญน้อยกว่าอันที่คนดูน้อยกว่า แต่คลิปเรายังพอได้ว่าคลิปคนดูเยอะวินาทีน้อยแต่บางอันมันก็ไม่เสมอไปนะมันจะไม่เสถียรเหมือน YouTube คือเอาตะกะอะไร
หนูไม่ได้ผูกบัญชีไง
ไม่คือเราจะวัดตรรกะอะไรกับมันอ่ะไม่ได้เลย Facebook อ่ะ
หนูล็อกบัญชีหนูไปเรียบร้อยแล้ว
มันนึกจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนแต่ว่าเราเอาแบบคนดูเยอะ
แต่เห็นเขาบอกว่าเขาจะปรับใหม่
คือมันปรับตั้งนานแล้วมันปรับมาจากในส่วนของเนื้อหาตั้งนานแล้วไอ้ตามระบบอ่ะเช่นว่าคลิปรีวแยกกันอ่ะมันไม่ได้จ่ายนานแล้วแต่ทีเนี้ยคือมันเซตการจ่ายใหม่ เนื่องจากคอนเทนต์ขยะมันเยอะแล้วคอนเทนต์ AI มันเยอะ
เออเห็นมีทุกคนบ่นว่าหน้าฟีดมีแต่อะไรก็
ใช่มันเป็นคอนเทนต์ขยะบางทีคอนเทนต์ AI บางทีก็เอาเขามาทำใหม่อย่างเงี้ยเหมือนตอนที่คนเอาของคนอื่นมาจั่วใหม่อ่ะมาเป็นมุมเล็กๆอ่ะมันก็ปรับใหม่
หนูเห็นของหนูอะเต็มเลยเฟซอะหลายสาขามากเลย
ใช่แล้วก็การที่แบบว่าเราคลิปคนอื่นมาลงอ่ะมันเสียงมันเป็นต้นฉบับใครลงก่อนก็โชคดีไปใครลงที่หลังก็ซวยไป มาตัดแคบตัดกว้างแต่คือมันปรับการจ่ายมา2 วันตั้งแต่เสร็จงานที่นครสวรรค์นะมันไม่จ่ายเลยอ่ะ คือแล้วมันเราเอาบัญญัติยางอะไรไปเทียบการคิดเงินของมันไม่ได้เลยนะไม่เหมือน YouTube นะ
ตามหนูเยอะนะ
บางอันคนดูเยอะกว่าการเข้าถึงเยอะกว่ายอดไลค์เยอะกว่า 20,000 30,000 อ่ะแต่ได้ไม่ได้ตังค์เลยนะครับ ไม่ได้หรือว่าได้ตังค์น้อยกว่าวันนี้เพิ่งจะปรับใหม่เพราะฉะนั้น 2-3 วันนี้ผมก็เลยเบรกการลงคลิปไปก่อนวันนี้ผมจะถ่ายคลิปเบรกการลงรูปไปหน่อยจะถ่ายรูปเยอะจะถ่ายคลิปเยอะขึ้นนะครับแล้วก็จะลงรูปเป็นเซต หลังจบงานเนี่ยอาจจะลงของพี่นุ่นให้ดูก่อนอย่างละเซตแล้วก็พรุ่งนี้เพราะงานมีทุกวันเนาะแล้วว่ามันจะไปว่างอีกที5 วันอ่ะ 5-6 วันเนาะมันว่างกี่วัน 5-6 วันป่ะ ว่างหลังจากวันที่21เนาะแล้วก็จะว่างไปสิ้นเดือนเลย ก็จะทยอยลงอะไรตกค้างก็ทยอยลงให้ชมนะครับแต่คลิปอะผมดูแล้วถ้าเกี่ยวกับการแสดงอะมันจะได้แค่วันแรกๆนะครับหลังจาก2 วันไปมันก็ไม่วิ่งแล้วไม่มีคนดูแล้ว นะครับ แม่สวัสดีครับแม่ วันนี้ FC ก็ทยอยกลับหมดแล้ว นะวันนี้ยุงดุนะเพราะช่วงหลังๆเนี่ยยุงโอ้โหนั่งอยู่ไม่ได้ทุกคนเจ็บเลยผมว่ามดกัดนี่ยุงกัด นะครับยุงมาดุมาก นะก็ จะจอยลงคลิปไปดูก่อนแล้วผมจะรีบเดินทางกลับบ้านนะเพราะว่าพรุ่งนี้เล่นชลบุรีก็
แนวตั้งต้องมีปัญหา
ตรงนี้กลับบ้านก็น่าจะประมาณ150 160 โลแล้วก็จากบ้านไปชลบุรีก็ประมาณ
แนวนอนอ่ะ
60 โลนะครับ
มาก
คลิปแนวนอนมันก็บังคับไม่จ่ายด้วยนะตอนเนี้ย ไอ้นั่นเนี่ยอยู่ที่ตักตรงหอมอะ
โอ้โหไม่ได้ถ่ายรูปนานนะปวดแขนอ่ะ
ครับคลิปตำตรงคนผ่าดวงลงแล้วนะ แอดมินปกอยู่หลังบ้านนะครับ ลงยาวไปเลยทุกคนไปช่วยกันดูหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงถ้าลงบ้านแดงก็จะไปเอาคลิปแนวนอนมาตัดก่อนที่จะอัพคลิปเต็มนะครับผมจะลงแยกให้เป็นคลิปสั้นกับคลิปยาวให้นะบ้านแดง นะครับจะลงช่วง6 โมง กับ7 โมงก่อนแล้วคลิปยาวลง9 โมง นะครับ ให้ทุกคนไปไล่ดูเอานะครับ ระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวต้องรอส่งน้องนะรถน้องถอยมารับแล้วแต่ว่าจอดอยู่ด้านหน้ามันติดรถพี่โยเขาไม่ได้หรอกพี่โยไปเดี๋ยวรอรถตัวเก็บเวทีเสร็จก่อนผมจะเอารถแอบมาให้ นะครับ วันนี้พอดีทีมงานเขามาแล้วเขาเอารถไปธุระผมก็สวนกับผมพอดี ขอบคุณคนที่ตุ้งมาตอนเย็นด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอบคุณในไลฟ์ก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปถ้าเราลงตัวนี้คนก็ไม่ดูแล้วเพราะคนจะนอนแล้วแต่ว่าลงเผื่อแม่ๆที่เขาตื่นมาจากต่างประเทศอะตี 2 ตี 3เขามาดูนะ ก็จะให้ได้แอดมินก็พักนะครับพักแล้วก็เขาจะมาต่องานผมตอนเที่ยง เขาจะลงไว้เกือบทั้งวันแล้วแหละรูปอะแต่ผมจะลงคลิปไปหาแทรกจังหวะเอา แล้วใครคิดถึงเฮียหมูเนี่ยมาเนี่ย นะครับ เพราะว่างานมีทุกวันนะเราจะลงได้แค่ไม่กี่คลิปวันหนึ่งถ้าลงถี่ไปมันก็ไอ้นี่แต่ว่าลงเฉพาะช่วงไฮไลท์ นะ เดี๋ยวพี่โยจะไป ไอ้นี่ก่อน เพราะเอารถไม่ได้หรอกน้องจอดนี่ก็ผมออกไม่ได้แล้วผมต้องรอเขาเก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราถอยวนออกมาครับต้องรอเขาเก็บเก้าอี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวจะขอบคุณ FC เลยนะแล้วผมจะไปรอส่งน้องแล้วก็เก็บของเป็นไงตัวเล็ก <laughs> น้องมาช่วยไลฟ์สดไหมแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะแล้วที่แจ้งนะว่าอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เนาะแล้วขอบคุณทุกคนที่มาชมไลฟ์ช่วงเย็นด้วยนะขอบคุณ ทางคณะด้วยตอนนี้เจ้าภาพจัดงานให้ดูฟรีแล้วก็แม่เจ้าภาพก็ มาติ้งพี่โอ5ใบแดงด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับเพราะท่านก็ทักตั้งแต่ตอนไปรำแล้วแหละนะว่า ตอนไลฟ์เดี๋ยวเขาตอน เขาจะ มามอบรางวัลให้หลบหน่อยอะไรเงี้ย เราต้องบอกแต่ว่าทีมไลฟ์เขาก็จะขอเลยว่าไม่ให้ไลฟ์เพราะว่ามันสาดมาหน้าเวทีมันต้องเห็นไงเวลาศิลปินเดินมารับรางวัล นะครับ อะไรนะ อ๋อดูอยู่ เขาเป็น FC สองทาง
เขามีคนรู้จัก พี่โยด้วยพี่ออม
นี้
นี่ปฐมอินดี้
อ๋อ
เขาถามเนี่ยรู้
แรกๆเลยครับที่ทำคลิปก็ทำปฐมอินดี้นะครับน้องๆเอาของไป support เด็กแล้วก็ดูที่อยู่ดูอะไรเงี้ยถ้ามาโซนแปดริ้วนะ ตัวหมู นะครับ
เดี๋ยวนี้เขาราศีจับเขารอ
จับกัง <laughs> ตำรวจเราเท่าแก่ตำรวจมาจับ
เมื่อก่อนลุยกันอยู่มุมนี้สองคนนะครับก็จะมีทีมโอบีไลฟ์นะ
เดี๋ยวจังหวะว่างๆก็ไปเจอกันแล้วบ้านโป่งแหละงานหลังงานไหว้ครูช่วงงานไหว้ครูน่าจะไปเจอกันบ้านโป่ง
ไม่ครูพี่หมูก็อยู่ พี่หมูจะอยู่ที่
ขอบคุณครับก็ขอบคุณนะที่คนที่เข้าใจนะพวกผมก่อนจะทำอะไรผมต้องไปแจงกันหน้าก่อนรับนโยบายมาจาก เจ้าภาพเสร็จแล้วก็ให้เขามาบอกทีมไลฟ์เราก็ทีมไลฟ์เขาก็แจ้งพี่แนนแล้วเพราะว่าเวลาขึ้นไลฟ์ช้าเดี๋ยวถ้าเขาก็ต้องสื่อสารกันเนาะถ้าไม่สื่อสารกันเขาก็จะโดนตำหนิจาก FC อะไรเงี้ยผมก็จะมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์บอกพี่แนนว่าเดี๋ยวผมจะขอจะไลฟ์ต่อเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ FC รู้เราจะได้หาเจอนะ หาเจอ นะครับหาเจอ จะได้เดี๋ยวมันไลฟ์ตรงไหนมันทำอะไรตรงไหนนะ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ แม่ๆที่ตรงมานะ
พี่โยเยอะว่ะผมมีแล้วกันน้องโยเคยไลฟ์ประถมอินดี้เออว่ะ
ไม่ได้ตั้งแต่มาถ่ายพี่นุ่นก็ไม่ได้ตามเลยเดี๋ยวรอเขามากฐินนะปีนี้ได้ถ่ายนะ เพราะมันคาดกัน มันจะคาดกัน นะครับมันคาดกันตลอด ก็ยังตามผลงานเด็กๆอยู่นะครับทุกคนยังไปกดไลค์คุณหมูยังคุยกันอยู่นะ แต่มีโอกาสได้เจอกันงานกฐินนั่นแหละช่วงที่มาแปดริ้วนะครับ
ที่มีครูหมู
ว่าเพจเขาจะล้านแล้วตอนเนี้ย เพจ
บรรยากาศมาไกลผมมาเมื่อกี้
มาทุกคนนะเดี๋ยวก็ขอบคุณนะท่านที่ติ้งมาตอนเย็นก่อนนะอาจจะมีสัก 3-4 ท่านนะแล้วแม่ประนอมมา5ใบแดงมาก่อนเพื่อนเลยแม่ประนอมจะทำให้ผมอุ่นใจเสมอเวลาเดินทาง นะ <laughs> ครับแม่จะมาก่อนเพื่อนแล้วก็คุณอรุรัตน์1ใบแดงนะตอน สองทุ่มครึ่งนะ แล้วก็คุณยุทธพี่ยุทธนะ1ใบแดงแล้วก็พี่ลุงทิพย์ในด้อม1ใบแดงแล้วก็พี่เป็นจรักษ์2ใบแดงนะครับแล้วก็คุณอุทัยวัน2ใบแดง นะครับประมาณนี้นะวันนี้ก็มีประมาณ11ใบนะครับก็ พอค่าน้ำมันพอดีไปกลับนะครับที่เหลือไม่เหลือ <laughs> ขอบคุณด้วยทุกคนเดี๋ยวก็จะเก็บของก่อนว่ารถจนเกะกะเขาหรือเปล่าแล้วก็จะได้ รอส่งน้องนะครับ เก็บรูปตอนส่งน้องเนาะ โอเคแค่วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพราะของมันเยอะอยู่ เดี๋ยวของหายนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะลงไลน์แล้วนะ ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะลงคลิปลงรูปทุกคนกดติดอ๋อแม่ตะกี้มาถ่ายรูปพี่นุ่นลงมาหาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เขาลงมาหาไม่เจอเดี๋ยวพาไป
โอเคโอเคค่ะมาแล้วค่ะ
ไว้ตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวไปนี่ก่อน
ได้ทางนี้ก็ได้ฉากว่าฉากนี้ได้ไหมอ่ะตรงข้างในไหมเอาฉากนี้ฉากนี้
ฉากไหนอะ
ทุ่งนาแดนนี้อย่างเงี้ย
ตรงหลังมันก็สว่างแม่ตรงหน้าเดี๋ยวจะถามด้วย
ได้ ไป ใช่
เดี๋ยวหันกล้องหลบเจ้าภาพก่อน เมื่อกี้พี่นุ่นก็โผล่หน้าตอนจะเข้าแล้วก็หาแม่ไม่เจอ จ้าพี่เดี๋ยวเอาเลยเดี๋ยวผมกลับให้แอบให้ ทุกคนเดี๋ยวผมเก็บของกันเด้อเพราะรถเขาออกไม่ได้เดี๋ยวรถไปพลาดออกผมต้องไปแอบรถให้เขานะครับ สวัสดีจ้าเดี๋ยวเก็บภาพน้องไปฝากนะทุกคนฝากติดดาวบ้านฟ้าด้วยตามติดวงดังนะครับเวลารูปเวลาคลิปผมอัพทั้งวันเลยช่วยไปกดให้ผมหน่อยสมมติว่ามันมีได้หลายรูปนะครับให้แตะที่รูปนะมันจะชัดขึ้นแล้วก็เลื่อนไปดูรูปอื่น นะครับถ้าเลื่อนผ่านอย่างเงี้ย Facebook มันจะไม่นับให้ผมนะแล้วก็บางภาพมันจะไม่ขยายชัดให้ทุกคนให้ทุกคนแตะที่รูปนะครับเพื่อให้มันขยายนะครับโอเคขอบคุณครับ โอ้คุณรัตนาต้องรอถูกหวยก็ติ้งได้จ้าสวัสดีครับ